สวัสดีค่ะ ผลงานชิ้นนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาผู้นำกับการพัฒนาภาคการเกษตรค่ะ และหัวข้อที่เราจะนำเสนอในวันนี้คือ ผู้นำกับการแก้ปัญหาการเกษตรค่ะ จากการสืบค้นข้อมูลนะคะ พบว่าปัญหาที่เกษตรกรไทยในอดีตพบเป็นจำนวนมาก ได้แก่ปัญหาภัยแล้ง ดินเสื่อม และปัญหาอุทกภัยค่ะ ซึ่งปัญหาทั้งหมดที่ได้ยกตัวอย่างไปนะคะ ทรงได้รับพระราชทานความช่วยเหลือจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชหรือในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ พระองค์ทรงมีโครงการในพระราชดำริและพระกรณียกิจมากมาย ที่เกษตรกรไทยนำมาปรับใช้เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการเกษตรค่ะ และโครงการในพระราชดำริที่เราจะนำเสนอในวันนี้ คือโครงการฝนหลวงเพื่อแก้ปัญหาความแห้งแล้งค่ะ จุดเริ่มต้นของโครงการฝนหลวงเกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่ 14 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2498 พระองค์ทรงเสด็จพระราชดำเนินไปเยี่ยมเยียนราษฎรทางภาคอีสาน และได้เสด็จพระราชดำเนินผ่านจังหวัดสกลนครและเทือกเขาภูพาน และได้ทรงรับทราบถึงความเดือดร้อนทุกข์ยากของราษฎรและเกษตรกรที่ขาดแคลนน้ำในการใช้อุปโภคบริโภคและทำการเกษตร เนื่องจากฝนไม่ตกและฝนทิ้งช่วงเป็นเวลานาน พระองค์จึงเกิดข้อสงสัยว่า ทั้งที่ตอนนี้อยู่ในช่วงฤดูฝน บนท้องฟ้าก็มีเมฆครึ้มเป็นจำนวนมาก ดังภาพตัวอย่าง แต่ทำไมถึงไม่สามารถตกลงมาเป็นเม็ดฝนได้ จากนั้นเป็นต้นมาพระองค์ทรงศึกษาค้นคว้าและวิจัยทางเอกสารทั้งด้านวิชาการ อุตุนิยมวิทยาและการดัดแปลงสภาพอากาศ ซึ่งทรงรอบรู้และเชี่ยวชาญเป็นที่ยอมรับทั้งในและต่างประเทศ จนทรงมั่นพระทัยจึงพระราชทานแนวคิดนี้แก่หม่อมราชวงศ์เทพฤทธิ์เทวกุล ผู้เชี่ยวชาญในการวิจัยประดิษฐ์ทางด้านการเกษตรวิศวกรรม ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในขณะนั้น จนถึงปีพุทธศักราช 2512 กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้จัดตั้งหน่วยบินปราบศัตรูพืชกรมการข้าว และพร้อมที่จะให้การสนับสนุนในการสนองพระราชประสงค์ หม่อมราชวงศ์เทพฤทธิ์เทวกุล จึงได้นำความขึ้นกราบบังคมทูลพระกรุณาทรงทราบว่า พร้อมที่จะดำเนินการตามพระราชประสงค์แล้ว ดังนั้นในปีเดียวกันนั้นเองทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้ทำการทดลองปฏิบัติการจริงในท้องฟ้าเป็นครั้งแรก เมื่อวันที่ 1 ถึง 2 กรกฎาคม พุทธศักราช 2512 โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แต่งตั้งให้หม่อมราชวงศ์เทพฤทธิ์เทวกุล เป็นผู้อำนวยการโครงการและหัวหน้าคณะปฏิบัติการทดลองเป็นคนแรก และเลือกพื้นที่วนอุทยานเขาใหญ่เป็นพื้นที่ทดลองเป็นแห่งแรก โดยทดลองหยดก้อนน้ำแข็งแห้ง ขนาดไม่เกิน 1 ลูกบาศก์นิ้ว เข้าไปในยอดเมฆสูงไม่เกิน 10,000 ฟุต ที่ลอยกระจัดกระจายอยู่เหนือพื้นที่ทดลองในขณะนั้น ทำให้กลุ่มเมฆทดลองเหล่านั้นมีการเปลี่ยนแปลงทางฟิสิกส์ของเมฆอย่างเห็นได้ชัดเจน เกิดการกลั่นรวมตัวกันหนาแน่น และก่อยอดสูงขึ้นเป็นเมฆฝนขนาดใหญ่ในเวลาอันรวดเร็ว แล้วเคลื่อนตัวตามทิศทางลมพ้นไปจากสายตาไม่สามารถสังเกตได้ เนื่องจากยอดเขาบัง แต่จากการติดตามผลโดยการสำรวจทางภาคพื้นดิน และได้รับรายงาน ยืนยันด้วยวาจาจากราษฎรว่าเกิดฝนตกลงสู่พื้นที่ที่ทดลอง วนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ในที่สุด นับเป็นนิมิตหมายบ่งชี้ให้เห็นว่าการบังคับเมฆให้เกิดฝนเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะที่เป็นองค์กรที่ได้ดำเนินงานโครงการพระราชดำริฝนหลวงมาตั้งแต่เริ่มแรก โครงการได้เสนอให้วันที่ 14 พฤศจิกายนของทุกปี เป็นวันพระบิดาแห่งฝนหลวง ในการประชุมคณะรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม พุทธศักราช 2545 ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ทรงคิดค้น วิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีฝนหลวงจนประสบความสำเร็จ สามารถช่วยเหลือประชาชนให้รอดพ้นจากภัยแล้ง และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้จนถึงปัจจุบันค่ะ ประโยชน์ของฝนเทียมในโครงการฝนหลวง นอกจากจะช่วยแก้ปัญหาภัยแล้งฝนทิ้งช่วงนานแล้ว ยังช่วยเพิ่มน้ำให้กับเขื่อนและช่วยฟื้นฟูระบบนิเวศ เพิ่มความชุ่มชื้นให้ผืนดิน ลดมลพิษทั้งหมอกควันและฝุ่นละออง และช่วยบรรเทาภัยพิบัติอื่นๆ เช่น ไฟป่า ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ และหวังว่าผลงานชิ้นนี้จะสร้างประโยชน์และความประทับใจให้แก่ผู้รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ